ไม่รวยจริงทำไม่ได้ดิวอริสราหอบลูกชายน้องไซรัสบินไปต่างประเทศอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของดิวอริสราและเซบาสเตียน ลีพร้อมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องไซรัส เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล พากันไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย ครั้งล่าสุดแพ็คกระเป๋าพาไปเวียดนาม โดยทางด้านของสาวดิวโพสต์ภาพสวยๆจากทริปนี้ให้ได้รับชมกัน พร้อมเช็คอินเที่ยวเกาะ บอกเลยว่างานนี้โฟกัสไม่ถูกกันเลยทีเดียว ไหนจากความสวยของแม่ดิว ความน่ารักของน้องไซรัส เอาเป็นว่าไม่รอช้าเราไปชมกันเลยนะคะ เรียกว่าไม่รวยทำไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะดิวอริสรานั้นนอกจากเธอจะสวยและมีสามีและครอบครัวที่น่ารักน่าอบอุ่นแล้ว เราจะเห็นเธอนั้นเดินทางท่องเที่ยวบ่อยจริงๆ อย่างล่าสุดในประเทศเวียดนามที่เธอได้นำภาพมาฝากนี้ เป็นประเทศที่สวยงามมากเลยทีเดียว ทำให้หลายคนต่างอิจฉาชีวิตที่สุดหรูของเธอไปตามๆกันเลยค่ะ